นเพนค่ะ รายการนี้รู้ได้เลย เพนขาวพี่ เนื้องอพิมพ์สองหน้าอย่างลังที่แล้วนี่ เอาง่ายๆคือฟุกมากเลยนะเจอแบบว่ารายการเพนพี่หนุ่มมาแล้วค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย เนื้องอพี่จ๋ารายการนี้นะคะ เล่นหาแพงอย่างรายการนวะสูตรพิเศษในพิมพ์สองหน้าเช่นกันถูกไหมพี่นวะยังเกิน สามพัน กว่า รายการนี้หลักบนกว่าเยอะนะพี่ถาวรมาแล้ว สองพันห้าร้อย ค่ะ สองพันห้าร้อย ไว้ในซีนเลยใช่ไหมพี่อะไว้ในซีนนะคะจะได้ไม่ต้องจับนะทุกท่านรายการนี้มา สองพันสี่ร้อย ไม่ทันพี่บูม สามพัน บอใส่ได้โดดได้ค่ะ สองพันเจ็ดร้อย พี่ก๊อฟบุรพา สองพันเจ็ดร้อย คุณพี่ก๊อฟบุรพานะ รายการนี้พี่ลาวินมาแล้ว สามพัน บอพี่ยูเซอร์ไม่ทันค่ะพี่ยูเซอร์ไม่ทันพี่เนื้อรักนะบนพี่โดดได้เลยนะคะทุกท่านรายการนี้มากับแบบนี้นะคะสะดือสามขีด สามพันสามร้อย คุณพี่ก๊อฟ สามพันสามร้อย บอที่พี่ก๊อฟค่ะรายการนี้พี่ ขนาดอยู่ในซีนยังสวยอะเนื้องอบริสุทธิ์นะคะพี่ก๊อฟ สามพันสามร้อย พี่ยูเซอร์ไม่ทันนะเนื้อรักเนื้อบนพี่พี่ขาน้องขอนิดนึงใครจะรุยเนี่ยขอบิดนำขอนำมาก่อนได้เลย สามพันสามร้อย บอ สามพันห้าร้อย มาแล้วค่ะพี่
พี่ดูเนื้อหาไม่เจอ
เขาปิดอันนี้ไปแถมยกลังนวาแกะมือ สามพันห้าร้อย เอาละพี่ลวิน สี่พัน บอด้านหลังเนี่ยพี่ๆเป็นพิมพ์พระองค์พ่อนะคะเราเรียกโค้ดอะไรขออนุญาตชมเลยละกัน สี่พันหนึ่ง คุณพี่โบ๊ทรายการนี้เขาเล่นหากันเกินแล้วนะเนี่ยทุกท่านเพราะว่าอย่างนวะสูตรพิเศษเนี่ยพี่นวะสูตรพิเศษก็แพงนวะสูตรพิเศษก็แพงรายการนี้ทะลุแน่นอนอะรายการนี้เลขอะไรคะเดี๋ยวน้องให้ชมนะเลขโค้ดระเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์แปดค่ะหนึ่งสี่ศูนย์แปดพี่ๆจ๋ารายการนี้เลขโค้ดสี่หลักใครยังเบายังบางพี่ ห้าพัน บอมาแล้วค่ะ สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย โดนปาดนะพี่เอส ห้าพัน บอมาแล้วพี่ เลขบอเลยคือยังไงนะคะ เลขบอเลยพี่รวิน ห้าพัน บอนะรายการนี้พี่จ๋าน้องนับเวลาให้เลยนะคะน้องเดินเวลาให้เลยนะพี่รายการนี้สาม สอง หนึ่งค่ะเลขบ้านเอาแล้ว เลขสำคัญค่อนข้างจะเจอยากนะพี่ๆถ้าชอบถูกใจจัดได้เลยนะรายการนี้ ห้าพัน บอค่ะบิดละหนึ่งร้อยนะคะขออนุญาตนับโค้งสุดท้ายไปเลยละกันพี่ไวดีปาดกันให้ทันอย่างเดียวพอนะคะนรักนะบนไม่ต้องมงกันนานค่ะถ้ารู้พาราจัดให้น้องแบบนี้ต้องนับให้ไวเลยพี่ๆ ห้าพัน บอขีดโค้งสุดท้ายค่ะบิดละหนึ่งร้อยนะ ห้าพันหนึ่ง ห้าพันสอง พารานี้พี่ชอบถูกใจจัดได้เพราะว่าอย่างพิมพ์สองหน้านวะสูตรพิเศษ สามพัน กว่านะคะรายการนี้เนื้อบนด้วยนับโค้งสุดท้ายปิดการประชุมค่ะพี่โดดได้โดดใส่ได้ใส่นะคะสัญญาปิดจบคืนนี้ค่ะรับไปได้เลยค่ะ ห้าพัน บอเลขที่เราต้องการใช่พี่เกตเพราะว่าเลขสำคัญของแต่ละท่านมาไม่ตรงกันอยู่เราพี่แล้วแต่เราจะชอบนะคะ ถ้าเราถูกใจเราเอาที่เราไหวได้เลยค่ะพี่พี่เรียบร้อยค่ะ ห้าพัน บอ capture ได้เลยค่ะพี่จ๋า ห้าพันบอเรียบร้อยแคปจอได้เลยค่ะพี่ คราวก่อนพี่ได้รายการนี้เลขหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดออกรทบด้วยเรียบร้อยมีโชคทุกท่านน้องแจ้งก่อนนะรุ่นนี้หลายท่านมากเลยนะพี่ที่แบบว่าได้โชคได้ราบนะคะจากองค์พ่อพี่ๆองค์พ่อประทานให้นะบอกก่อนนะทุกท่านขอได้ไว้แล้วรับนะคะ ดวงใครดวงมันนะพี่นะแต่ว่าดวงน้องไม่มาเลยค่ะเลขโชคอะไรไม่มีไม่มีไม่เจอเลยเนาะรายการนี้ ห้าพัน บอพี่ละวิน capture ได้เลยค่ะ ห้าพัน บอแคปจอขอบพระคุณนะคะพี่เรียบร้อยค่ะไปต่อรุยต่อมาพี่ๆจ๋าตอนนี้หน้ากากทอคอยังอยู่ หลายท่านมากนะคะล่าสุดก็มีทักมาแจ้งน้องนะ